สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทอดไก่ ทอดไก่เนี่ย 10 บาท สับมัน สับมัน <laughs> จาไก่เป๋ 10 บาทพี่น้อง 10 บาท ภาษาฮ่องกงเขาว่า 10 蚊 กินแล้วค่อยไปเฮ็ดงาน เจอกันอีกแล้ว มาเด้อ ว่าเอาน้ำมันมันออกก่อนพี่น้อง 食完先返工 กินแล้วจั่งไปเฮ็ดงานพี่น้อง ภาษาฮ่องกงเขาว่า 食完先返工 講泰文 กินแล้วค่อยไปทำงานค่ะ <laughs> จะได้มีแรงสู้ชีวิต <laughs> 有氣有力 แซ่บพี่น้อง กินผัก ไส้ขัน ภาษาฮ่องกงเขาเรียกไส้ขัน ไก่เป๋ ภาษา ไก่เป๋ 食完先有氣有力做嘢。ภาษาฮ่องกงว่า กินแล้วมีแรง มีเรี่ยวแรงสู้ชีวิต สู้ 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 加油加油大家加油 10 บาท 10 บาท 10 บาทได้จักอันวะ หกอัน 10 蚊。哎呀，信唔信？ทำไม่กิน ไม่สวยไม่กิน น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันมา 油。 <laughs> 好食 ภาษาฮ่องกง อร่อย อร่อยอะ เขาเรียกว่า 好食 ของไทยมันอร่อย อร่อย ของไทยมันอร่อยค่ะ พูดภาษาฮ่องกง 好食 <laughs> 好食 กินเสร็จเดี๋ยวไปทำงาน 食完返工。 開心。啱啱確診，好返，都要開心啊！我哋有病，好似打仗，我哋內心要堅強。เว้าภาษาฮ่องกงว่า เฮาเป็นโรค เฮาต้องเฮ็ดให้สภาพจิตเฮามีความสุขค่ะ 花枝，好精神返，要返工，要面對啊。 Yes，食飽啦，加油！大家加油！哎，喂，保重身體，ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง สู้ไปด้วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หลีต่อยนะ กำ Subscribe กำฟันเหิง กำเต็งหยิด ก้อยซ้าย <laughs> บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง เจอกันกับสาวศรีสะเกษใหม่ด้วยค่ะ สู้ชีวิตสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เลิฟ